จะจากนางก็ต้องสั่งเสีย จะจากเมียที่รักของฉัน จะจากนางไปต่างจังหวัด พี่อาจจะต้องไปหลายวัน หวังแสนห่วงแม่พุ่มพวงและห่วงเมียของฉันกระซิบบอกโอ้แม่ดอกมาไฟพูดเป็นในในว่าพี่ต้องไปหลายวันยิ่งดูยิ่งน่าจูจีตั้งหลายปีรสลักก็ยังหวานถึงเมียเราจะเกลาจะกรอบพี่ก็ยังชอบรสชาติหวานมันปากเอ้ยปากฉันพูดมากเพราะฉันรักเมียฉันนึกกระดากไม่อยากหวนใจพูดเป็นในในว่าพี่ต้องไปหลายวัน จะจากนางก็ต้องสั่งสอนไม่ห้ามงอนนิ่งมิดเมียขวานจะจากกันจากบ้านหลังใหม่ นึกขึ้นได้ว่าพี่ต้องไปหลายวัน ดอกเอ้ยดอกพี่ขอบอกไม่ดอกโบตัน ในที่สุดพูดเป็นในในแต่ก็มีความหมายว่าพี่ต้องไปหลายวัน